บ้านสวนผักหวานเบ้านัวหัวมวนสวัสดีจ้าพี่น้องเบิ่งเยอะมาแล้วโลกาจ้ะคุณยายโลกา
รวม
เราดูไอ้จ้ะ
อีสานศิลปะวัฒนธรรม
เอ้า
และภูมิปัญญาท้องถิ่น
โลกาเยอะมาโลกา ลักกี้
ส่วนหนึ่งกับเราที่นี่
บรรยากาศยามเย็นนะบ้านสวนผักหวานเด้อจ้ะเอาเตะเตะแห้งๆ
บันเทิง โทร ศูนย์เก้า
สวัสดีพี่น้องด้วยค่ะ
แปดหกเจ็ดสี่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  ศูนย์เก้า
สวัสดีค่ะก่อน
แปดหกเจ็ด สี่สี่
ว่ามันสวยนะ
สี่ อ่าวโชคเรดิโอ ฟังกันเพลิน
ว่ามันสวยนะ
ล่องน้ำก็น้ำจะเต็มแล้วพี่น้องเมื่อกี้ล่องน้ำบ้านสวนผักหวานจ้ะ
มาไม่ต้องตามมา
บักละมุดก็เริ่มใหญ่ล่ะไอ้ล่องบักนาวบักนาวก็ใหญ่เติบ อันนี้หมากละมุด
เริ่มใหญ่เห็นบ่มีหมาก โอ้ยงับเนี่ยลูกเอ้ยมึงสิคือแม่มึงหลายกลางห่มค่ะ
อ่าวโชคเรดิโอ
แดดบ่มีกะกั้ง
เอาส้มพูดแล้วจ้ะพี่น้องสิพาไปเบิ่งเขาซิดเบ็ดเดี๋ยวจักโลเนาะเดี๋ยวจักโล น้องเคยซิดเบ็ดจ้ะ บักพร้าว อันนี้บักส้มผู้ก็เริ่มใหญ่ล่ะ บักส้มผู้บักขามฟักใหญ่ ตะลิ่นปิ่งหมักเฟืองจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมสามพราน ลูกกระดาษเบิ้งลูกแจ็คกี้ลูกลักกี้ข่อยพี่น้อง เอ้ยไปเบิ้งป่าเบิ้งป่า น้องเคยมาซิดเบ็ดให้กินนะสิสร้างสะดุ้งอยู่ สิมาตก สิมาตกเอามือละหาโตหาโต
เข้าง่าย
พี่น้องเอ้ยเบิ้งป่า น้องเคยตกอ้อเผาบ่หรือได้ไหน
เฮ็ดอย่างข้าว
ว่าสิเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดอันปลาทอดกับปลานึ่งมะนาว
มีบักมีพริกสดไหม
ปลาทอด
เต็มมะนาวก็มีเออมี
พี่ทัศน์มีพริกสด
พริกสดก็เต็มในซองฟิตเด้เทียมมันมีบักนาวก็มี
มันซอยได้นะทำน้ำพริกปลาแกะ
มันก็ซอยได้ในฟีดน่ะ
แห้งสด
อืม
เบิ่งพี่น้อง ปลาตัวเอฟเอฟเลยจ้ะพี่น้องดู
ที่ผมเคยเห็นปลา
เบิ่งสะ
ห้อง
สะ
เอาขึ้นไปนะนี่
ป๊อดผักอันนี้เธอคือบ่ขึ้นโบ ผักกระเฉดนี่ลามไปแตกเบิ่งดู
ได้ยินว่าเราสิเกี่ยวให้เรา
ผัดกิน หนูดูปลาพ่อหรือยังเนี่ย
ดึงขึ้นมาเข้าเดียวละพวดพวด
มันต้องเอาแนวเกี่ยวแล้วว่าเกี่ยวให้ดอกครับว่า
ดึงขึ้นมาเอาไม้ดึงเนาะ
เอาลงไปให้แม่เลยไป
พี่ย่างไปเอาหน่อไม้มาพูดละโอ้ยมือบาน
โอ้ยขยะพ่อเธอนี่เต็มเลย
ลักกี้มันไม่เคยเห็นปลา มันดูปลา
ขยะเก่ามัน
เบิ่งลักกี้มันบ่เคยเห็นป่า
เก็บทองจะขึ้นไปให้กับข้าวได้ปะ
ทอดบ่หรือแนวใด
เดี๋ยวจะทำน้ำพริกปลา
ปลายังไม่ตายเลย
อดเอาซ้ำครัวอยู่ทางใต้
แกะซอย นึ่งมะนาวนะ
ปีหน้า <laughs> ตอนนี้ก็เฮาก็อดทนก็เฮาอดทนมาสิสามปีละ
เดี๋ยวจะทำนึ่งมะนาวกันมีปลาแกะให้กิน
โอ้กันกับครัว
อยู่ครัวทางใต้ก็สะดวกสบายดอกบัดนี้
จะมีหม่องอยู่หม่องเจ้า
ตัวใหญ่ปลานิ่นใหญ่แล้วเห็ด
ป้าพ่อลักกี้ไม่เคยเห็น
หัก
อืม
มันเลยดู
ลูกเธอแต่งหน้าให้สัน
นี่ตัวนึง
สวยเนาะ
ตัวใหญ่นี่นี่
เออ
สวยเนาะคุณป้า
หัก
นุมินี่
เทียบกับลูกไม่ถ่ายเทียบกับลูกมันตัวใหญ่เลยนะ
เออ
มินนี่จะเพิ่งยกวางให้แม่ถ่ายรูปก่อน
เออมินี่ถือแม่ถ่ายรูป
เทียบไซส์กับลูก
เทียบไซส์กับลูกแหละ <laughs>
นี่เรามาอยู่ใกล้ๆสระ
แม่ก็มองมองกล้องนี่ป้าได้ปลูกไห่
นี่ใกล้ๆสระ
ยกได้อยู่ปะล่ะ
นี่เม่น
มา
ป้ามาปลูกไห่ให้เป็นโฮมเนี่ย
โอ้ดีมากคุณป้า
มันเป็นโฮม
ไอ้หนูมายืนตรงนี้ค่ะเขาจะได้รู้ว่าตกมาจากสระไม่ใช่ว่าไปตลาด
ไม่อยาก
ให้มันเป็นโฮมเป็นหวาน
เออเออตกนะลูก
อย่าไปไกลคอปะนั้นดอก
เมนเมนตกนะนั่น
มันที่ตกน้ำฮะ
เออข้าจะเซล
ดึง
เอามาวางไว้หน้าหนูนี่
ฟี่บ่เบิ่งลูก
เออเอาไว้ข้างหน้าหนูเออ
กระชังนะ เออ
เออ
เอา
กดมันลงวางมันลงเออ
เออ ลูกก็ได้ลูกก็แม่เบิ่งเขาเซลฟี่ถ่ายรูปอันลูกเขาเจ้าจ้ะพี่น้องเบิ่งดู
บ่เห็นนะ เพิ่นกระจัดใหม่จัดมุมใหม่ล่ะ
ลูกหลานข่อยน้องข่อยอืม
จับตรงนี้เออโอเคมองปะหนูก็มองที่กล้องแม่
เออ
ดีดีๆลูก
ก็บักขามก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องผมก็มักสกออกสมโอ
ย่าย่ามันจะมากัดหนัง มันเห็นยังใครตีงบ่ได้เลยบักเนี่ย
แม่ถือ มันหนักเลยลูก
ย่า
น้ำเต็มร่อง
มาถือเอาร่มมาถือเอาร่มมาแล้ว
มันสิมา กัดอันทุนอย่าเหยียบนะทุน
แล้วพี่โบให้ไปวางข้างล่างก่อน
ย่าลักกี้ เออว่าไว้ข้างใต้แล้ว หากระมังมาสิครัวข้างนอกกับต่อต่อสายครัวในถนน
เบ้ ยเต็มแล้วนะ
ใครอยากอาบน้ำ
ทำไมมาพี่โบไม่ลองตกล่องพิทัศน์แต่ไม่ใช่ปลา
มันบ่มีมันบ่มี
จักหน่อยมันมีปลาข้ออยู่น้ำมันใสจังหน่อย
มันบ่มีดอกร่องมันมันแบบว่ามันยาวไปหากันมันไปได้เบิดนะ
ปลาข้อมันปะลงอยู่ นี่นี่เล่นน้ำรู้มันเปียก
ตกได้ลูกเอ้ย
บาเมน ยายเฮ็ดใส่มันลูก
อย่ามาใกล้อย่าเหยียบอย่านั่นโอ้ยบอกว่า
มาลูกมา
เกือบหัก
ปาเมน
ก็ยังบอกว่าจะจะขึ้นไปอะไรเดี๋ยวนี้นะ เนี่ยมันบอกให้เห็นบอกเห็นเกือบหัก
ร่องน้ำพี่น้องเอ้ย แจ็คกี้มากอะ ตะกร้าว่ากันดำหน้าสองคนผัวเมียบอกว่าฟัง ตากับยาย ว่าให้ว่านเอากับว่าว่าน พี่น้องลองน้ำ น้ำสิเต็มร่อง ยังบ่เต็มปานใด ยังมันล้น เฮ็ดได้เบิด
ตารางแล้วจังบ่ข้าวลูกเอ้ย
มองก๊อกน้ำหั่นเด้
ก๊อกน้ำ
มองซีเมนต์หั่นเด้มองทางน้ำน่ะก็สีดน้ำล้างเอา มองทางน้ำหั่นเด้ ต้นพริกไทยเลยพี่น้อง อ๋อมีพริกไทยแล้วเอาอยู่บ่หน่วยพริกไทยเนี่ย เบิ่งเห็ดปวกกันดูมีอยู่บ่เห็ดปวก ร่องหมักละมุดร่องเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกใหญ่เนาะ ละมุดกำลังใหญ่โอ้ยมีหน่วยละกกนี่ ออกหน่วยละเยอะมากกกนี่ เบิ่งเห็ดปวก ผักหวานหน่อย กำลังใหญ่จ้ะ หมากละมุด ก็บักตองเลยพี่น้อง อ๋อบักตองไอ้เด้พี่ก๊กพี่ย่างอยู่พี่แม่ เดี๋ยวกินส้มพี่เดี๋ยวมาเอาบักตองก๊กพี่ยังย่างอยู่ อืมผักหวานก๊กนี่ใหญ่ ละมุด กอไผ่ ไผ่กิบซุงใหญ่ไว้ไวพี่น้อง ต้นทุเรียนจ้ะจะตายสิยัง ต้นทุเรียน ผักหวานกกนี่ก็ใหญ่พี่น้อง กกละมุดอัน บ่มีเห็ดปวก ยายมามาเก็บ ยายมาเก็บละเห็ดปวกบ่มีจ้ะ น้ำ
นั่งเฝ้า
โอ้ยผักไทยป้าพริกไทยป้าลายเอาอยู่บะ เมนูใส่อะไรไหมพริกไทยเนี่ย อุ้ยพริกไทยพี่น้อง เอาอยู่ว่าพริกไทยนี่โบ เต็มเลยพริกไทย
ได้ซอยพริกซอยกระเทียมให้นะ
พริกไทยเต็มเลยนี่ ผัดฉ่าพริกไทยเนาะ
เดี๋ยวสิจะกินแซ่บแล้วกันมันเนี่ยกับเขา
อู้พริกไทยเต็มหนึ่งแม่
น้ำพริกปลาแกะกับปลานึ่งมะนาว นี่มันหมักกินแบบเฉพาะ
พริกไทยแพงค่ะเด้ออยู่ตลาดโป้เป็นพวงเลย
อันพวกที่มันเกิดแม่คือโบเลาะเอามันเลยมันอยู่ในทาง ต้นน้อยๆเลยสามต้น ต้น ลูกต้นนี่แล้วนี่ลูกต้นนั้นนี่ ต้นพยุงนี่มัน เอาไปปลูกนะมา
บอบอบอสบริอยากได้ บอกไปเถ่าเธอผู้
บอกมันอยู่ในทางแต่รถก็เหยียบตายคือเก่า มันติดแล้วก็เอาไป ไปปลูกมันคือก่อนที่มันสิเอาออกไปได้
อย่ามาก
มันหมาขาบไปแล้วบ่ได้ยิน
อาสิลำลาพี่น้องแล้วกัน
ไปโทษมันบ่ได้เด้
เบิ่งดู คุณยายโลกกาบอกบ่ฟังให้เป็นเบาหวานอยู่ อัน จบการรีวิวไปแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจยายมากกับอันบ้านสวนผักหวานเด้อจ้าเด้อจะได้มีกำลังใจอัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีด้วย
สวัสดีจ้าลูก